สนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ จบไปแล้วหนึ่งเมนูนะครับท่านผู้ชมครับเป็นแกงเผ็ดไก่กับฟักทองแต่ว่าอีกหนึ่งเมนูมารอท่านผู้ชมอยู่แล้วครับผมมีปลาเค็มเป็นปลาอินทรีนะครับแล้วก็เป็นปลาเค็มที่หมักเกลือแล้วก็ไปผึ่งนะครับเหมือนเขาเรียกปลาถังและหั่นเป็นชิ้นเสร็จแล้วเนี่ยผมมีหมูสับและผมก็จะมีมะม่วงและทำเป็นเครื่องยำครับท่านผู้ชมครับผมจะเอาหมูสับปลาเค็มยำมะม่วงอ้าวเดี๋ยวมาดูกันครับท่านผู้ชมครับผมเปิดเตาใส่น้ำมันในกระทะเรียบร้อยเพื่อที่จะทอดปลาเค็มให้หอมก่อนแล้วเราก็ใช้ไฟลุมๆจะสังเกตว่าผมไม่ได้รีบร้อนจนน้ำมันร้อนมากเท่าไหร่ค่อยๆไปเรื่อยๆเพราะอยากจะให้เขาหอมเป็นสีเหลืองจากนั้นเสร็จแล้วเราก็มาดูเรื่องเครื่องปรุงของยำกันครับ มะเขือเทศนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าเดี๋ยวเนี่ยเอาเม็ดออกสักหน่อย เพราะเดี๋ยวยำจะแฉะไปซอยบางหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ เอาเลย เสร็จแล้วก็หอมใหญ่ครับท่านผู้ชมครับ หอมใหญ่ใช้สักครึ่งหนึ่ง ผมก็จะใส่ทั้งสองหอมเลยหอมแดงด้วย แล้วเราก็จะมีพริกด้วยครับชอบเผ็ดก็ใส่มากหน่อยนะครับ ซอยบางครับ โอเค ที่รอเนี่ยเราก็ เตรียมเครื่องปรุงของเราจนเริ่มครบ ผมใช้มะม่วงมันนะครับ และเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมมีมะม่วงเปรี้ยวกับมันผสมกันก็ดีครับแต่ว่าผมใช้มะม่วงมันเพื่อที่จะได้กลมกล่อมหน่อยครับเวลากัดแล้วไม่เปรี้ยวซะทีเดียวแล้วเราจะเปรี้ยวจากมะนาว เราก็จะซอย มะม่วงนะครับให้เป็นชิ้นบางๆก่อนโอเค เอาละเราดูว่าเขาเหลืองหอมหรือยังเอาละครับนี่ ผมก็จะซอยมะม่วงก็ซอยเป็นเส้นยาวๆนะครับ อย่างนี้ ใกล้จะได้ที่ ปลาเค็มเราหอมเลยท่านผู้ชมครับหอมกรุ่นเลย มะม่วงเราใส่ลงไป เคล้าหน่อย เครื่องผสมเกือบครบ เราใส่ผักชีหน่อยครับหยาบๆหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปอันนี้ยังไม่มีน้ำยำเลยนะครับเพราะเราจะเอาเครื่องของเขาก่อนแล้วเราก็จะมีถั่วก็ใส่ครกนิดนึงครับ ผมใช้ถั่วลิสง ทอดแล้วก็บุบเบาๆอย่างนี้นะครับ ให้เขาแยกเม็ด เรียบร้อย เอาละครับเครื่องเรา ค่อนข้างครบแล้วครับอยู่ในนี้เดี๋ยวเราปรุงรสทีหลังครับ ท่านผู้ชมครับปลาเราได้แล้วเราอยากจะให้ปลาเราเนี่ย เนี่ยฮะเหลือง เหลืองกรอบด้านนอกนะครับแล้วสุกถึงด้านในอาจจะเหมือนกับควันมันเยอะหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ไหม้ที่ชิ้นปลานะครับเราก็อยากให้ชิ้นปลาเราอมเหลืองแบบนี้ครับนี่ แล้วมันก็จะหอมมากๆ ใส่ลงไปอย่างเงี้ยหอมมากๆเลยท่านผู้ชมครับเอา มะนาวบีบก็ไปได้แล้วนะครับเนี่ย ผมยี ปลานะครับปลาเนี่ย มันยังร้อนอยู่เพราะนั้นเดี๋ยวเรายีอย่างเงี้ยให้เขาเย็นหน่อยก่อนท่านผู้ชมครับเย็นหน่อย พอเริ่มเย็นแล้วเราก็เอาหมูเนี่ยใส่ท่านผู้ชมครับหมูบดของเราใส่แล้วก็ผสมหมู บดปลาลงไปครับท่านผู้ชมครับเราจะไม่ใส่เกลือไม่ใส่เครื่องปรุงรสอื่นนะครับผมอยากจะได้แต่กลิ่น ของปลาเค็มที่เราทอดจนหอมๆเนี่ยครับให้เคล้าอยู่กับหมูครับเสร็จแล้วขอนวดด้วยมือหน่อย อืม หอมปลาเค็มครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าปลาเค็มที่เราทอดเนี่ย เรียกว่า ทอดจน หอมเหลืองเลยเราก็มีจานสำหรับที่เรา บอกว่าเราจะปั้นเป็นเม็ดๆหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทอดครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับเวลาเรานวด แล้วก็ฟาดแรงๆมันก็จะเหนียวหน่อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ทอดแบบเนื้อข้างในเด้งๆหน่อยครับท่านผู้ชมครับ เปิดน้ำมันรอผมเอาน้ำมันใส่ลงไปในกระทะแล้วนะครับเพื่อที่จะรอปั้นแล้วก็ทอดหมูไข่ไก่ครับท่านผู้ชมครับ น้ำมันเริ่มร้อนเราก็จะปั้นหมูของเราครับ ก็ไม่ต้องให้ร้อนมากนะครับท่านผู้ชมครับ ค่อยๆไฟลุมๆไปเรื่อยๆ หมูเวลาเรานวดด้วยปลาเค็มนะมันก็จะเหนียวนะครับเพราะว่าความเค็มเนี่ยจะไปดูดน้ำของตัวหมูทำให้หมูเนี่ยเหนียวขึ้นครับ นี้มาดูกับน้ำยำของเราครับท่านผู้ชมน้ำปลานี่นิดเดียวนะครับ อย่าใส่เยอะเพราะว่าหมูเรามีปลาเค็มอยู่แล้ว น้ำตาลผมใส่สองช้อน ถ้าใช้มะม่วง ที่เป็นมะม่วง เปรี้ยวด้วยก็ไม่ต้องใช้มะนาวเยอะนะครับ เราปรุงอมเปรี้ยวอมหวานไว้ก่อนเค็มตามหลังได้ง่ายครับ ออกหวานเปรี้ยวนะครับท่านผู้ชมครับที่ผม ใส่น้ำยำไว้ก่อนแล้วเคล้ารวมกันไว้งี้เพื่อที่จะให้ ทุกอย่างเวลาโดนความเปรี้ยวโดนความหวานโดนความเค็มของน้ำปลาเนี่ยเขาจะมีน้ำออกมาค่อยมาวางบนหมูที่เราทอดเสร็จแล้วครับ ทอดให้เหลืองสักนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเพราะจะทำให้หมู หอมมากๆเลยครับ เอาละครับหมูเรา เหลืองและ เป็นใช้ได้ผมลดไฟหมูผมได้แล้วครับ ซับน้ำมันซะหน่อยครับโอเค แล้วก็เอาหมูของเรา เรียงครับท่านผู้ชมครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับยำหมูสับปลาเค็มครับกับมะม่วงครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ จะบอกว่ามันมีความกรุบกรอบของมะม่วงที่เราบอกว่าเราใส่ไปเพื่อความกรอบเขาหน่อยแต่ว่าหอมใหญ่หอมแดงมะเขือเทศพวกนี้โดนน้ำยำก็สลบกันไปหมดนะครับมะม่วงผมหั่นใหญ่นิดหนึ่งเห็นไหมครับมันก็จะทำให้เขากรอบอยู่ระหว่างเดียวกันเนี่ยเราไม่ได้มีความหวานจนเกินไปนะครับแล้วก็มีน้ำมะนาวบีบลงไปความเปรี้ยวก็ไปตัดกับความหอมเค็มของหมูสับปลาเค็มที่เราทอดอยู่แล้วนะครับระหว่างเดียวกันตัวหมูสับปลาเค็มเนี่ยก็จะหอมไข่ซึ่งเราเอาชุบไข่ก่อนแล้วเอาไปทอดกลมกล่อมที่สุดแต่ต้องระวังอย่างที่บอกครับในเวลาทำก็บอกอยู่แล้วว่าระวังอย่าใส่น้ำปลาเยอะเพราะว่าหมูเดี๋ยวจะเค็มเพราะฉะนั้นความเค็มความมันจากถั่วความเปรี้ยวจากมะนาวหรือว่ามะม่วงเปรี้ยวของเราที่ใส่ลงไปในนี้เนี่ยกลมกล่อมกันทีเดียวนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูท่านผู้ชมครับเรียกว่าการผสมผสานของวัตถุดิบไทยๆนี่แหละครับแล้วทำขึ้นมาเป็นเมนูยำแบบนี้ครับนี่แหละครับหนึ่งเมนูมาฝากท่านผู้ชมแล้วก็ทุกวันเสาร์ครับ เก้าโมงยี่สิบ แบบนี้ยอดเชฟไทยก็เอาเมนูดีๆมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ